โดยโดย
แต่
มาแซนมาแจ้งยังมื้อนี้น้องเตี้ย
แจ้งเฮ็ดห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำ
โดย
เฮ็ดอยู่หม้องใดน่ะ
ที่โรงห้องน้ำ
หม้องใดเฮ็ดใหญ่บ่ห้องน้ำ
เฮ็ดแต่นี่ไปหันเฮ็ดหันไปนั่น
เปิดประตูอยู่ทางนี้เนาะ
โดย
เปิดแงดเข้าไปแล้วอาบน้ำจกจั่วแล้วก็เข้าเฮือนเลยเนาะ
<laughs> และมาแสนแล้วสิเอาลงมาคือเฮือนนี่แหละ แล้วจะลงมาแนวนี้
เอาเลาะเอาหางลิ้นลงพุ่น
เลย ถ้าเอามา
เอาได้ประตูได้จ้ะ
น้ำมันชีลงพุ่น
ประตูจะสิบ่ได้อ้อมมาพี่บ่จ้ะจะสิ
อ้อมคือกัน
จะสิบ่ได้อ้อมมาพี่บ่จ้ะ
หึ
สิบ่ได้อ้อมมาพี่บ่
ประตู
บ่ได้อ้อมติ
เฮ็ด
เฮ็ดทางนี้เนาะ
เลย
คักๆแล้วคักแล้วบัดนี้แต่ว่ามีห้องน้ำแล้วก็ขึ้นเฮือนก็สบายบัดนี้เนาะ
โดย
เพื่อแขกหยังมาคนมาร่วมงานในขึ้นเฮือนใหม่
เตียงนำอันไม้ไม่แป้นมันบ่พอแล้วมันนี่ประตูเอามาเอาแผ่นโซลาร์เซลล์ประมาณสองอัน เอาไปแล้วกะพอดี
โดย
นั่งไปนั่งมาแม่ตู้นอนลงเขาเดียว
เป็นจังได
นอนอยู่ในเตียงนะฮักแกกเลย
อ๋อ
ฮักเป็นปองซ้ำประมาณนี้แหละ
ตัดภาพมามื้อนี้ก็อยู่นั่งหน้าเฮือนน้องเตี้ยเด้อพี่น้องเนาะอ้าวกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ทางหน้าบ้านเฮือนซานน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยปาติโตบ่ได้มาแต่เหิงก็ยังใหม่ยังงามคือเก่าทางน้องเตี้ยหลังจากที่เฮากินข้าวอิ่มแล้วเนาะเฮาก็
สบายดี
โดยสบายดีเนาะถ้าได้ถามน้องเตี้ยน้องเตี้ยสบายดีก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปได้กินข้าวกินนี่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่อะไรยังกลับบ้านนี่
ม่วง
หมากม่วงกับลูกชิ้น
เลย
ปาติโตชายเจ้าคือบ่หาแนวมาปกไว้น้องเตี้ยนี่
ปุ๊บก็ป้าเป็นอย่างนี้
อืม
ป้าเป็นอย่างนี้
ลมพัดปลิวได้ฮะ
บ่ปิ้วดิใช้ปิ้วได้
หลายลมมันพัดสิตัวน้อยๆยังก็ปลิวได้คือกัน
ไม่เดียวนึงปิ้ว
ไม่เดียวนึง
มากี่หินอันหน่อยบ่ได้ไปจังอัน
บอกเป็ก <coughs>
อยู่หม้องเก่า
ปูนยังคือเก่าบ่ปูนจ้ะนะ
ปูน
อืม
มันได้ทั้ง
ไปเบิ่งดูหาปะยังเบิดได้ยักมันก็แม่นโจรมาลักไปเบิดได้จักบ่
ปวกนี่ปวกมันดูดเห็นเหรอ
ใส่ปวกนะก็ไปน้องเตี้ย
แม่งจ้ะ
ไก่เคียบ่จัก
เบิ่งหาสิเบิ่ง
ไอ้
ให้ขี่กระเดือน
ขี่กระเดือน เอาห่านมาอยู่บ่แม่นปวกใช้สิมาอยู่กินทราย เหือนงานน้องเตี้ยก่อน มาไปกวดในพลอยมาปัดอยู่ว่าน้องเตี้ยเฮือนเจ้านี่
ได้ปูน
น้องเตี้ย
บอกแสนลืมอัดเลย
น้องเตี้ย
อือหือ
เจ้าได้มากวดมาปัดอยู่บ่เฮือนเจ้านี่
ปัดแล้วครับปัดแล้วปัดเลย
อ๋อ ถือไปได้ ถือได้บ่เบิ่ง หัน ก็กระโปรงนะเบิ่งเดี๋ยวว่าสิบ่อึมให้
อ่ะ
อันนี้ว่าอยู่ ตอนนั้นบ่ได้ล็อกไว้หยังทึงน่ะ
ตั้งแต่ อะไร
เดี๋ยว บ่าเช็ดดอก ตานี้ก่อน ฮะ เดี๋ยว
นี่
น้องเตี้ย เดี๋ยว
นี่นะ
เดี๋ยวบ่าสิขึ้นปิด จะอยู่ตรงนี้แล้ว
ว้ายตาย
น้องเนี่ยน้ำสิเกาะเจ้าได้ฮะ ลงมาก่อนเจ้าน่ะ เดี๋ยวว่าขึ้นปิดเด้อ โอ้ยไปเบิ่งเฮือนงานน้องเตี้ยก่อน เอาให้บ้าบ่น้องเตี้ยเฮือนนี่
อือ
ยกให้บ้าบ่เอ้าคือบ่ให้บ้าโดด
อือ อือ
ฮะเดี๋ยวให้น้องต้องเฮือนซะน้องเตี้ย บ่ได้มีกุญแจล็อกบ่นี่
บ่ ล็อกยังหนึ่งถึงล็อกเลย
เออ
มันสิมีหยังแน่นอน
ปึ๊บปับต้องหาแนวมาเกาะได้น้องเตี้ยมันจังบ่ตีตุบตับตุบตับนี่ เย็นเวลาลมพัดลมหยังนะ
เอามัน นี่ขึ้นในนี่ก็ได้นี่คน
ใช่
เห็นนี่เห็นนี่เห็นนี่ เขาก็ยังได้
ขึ้นแหงก็ตกแล้ววะ
บ่ตก เขามาเรือมันโคกปุ๊บ เขาขึ้นเรื่องปุ๊บพี่ตะลุดลงมาเลยพี่ มัด เอามาหาจับให้
จับให้บ่าวดูฮะ เป็นไงรอบ่ บ่าวรออยู่บ่ คือพระเอกเกาหลีอยู่บ่
คือเก่า
คือเก่าขี้ร้ายคือเก่าบ่ <laughs> มัดนี่ก่อนเนาะ โอ้น้องเตี้ยนี่ ได้เห็นงามแล้วน้องเตี้ยเนาะ
พอ
ตัดสิบ่
ได้แล้วก็
เนาะ
ได้ไหมแดงๆ
ฮะ ใจ อ๋อลืมไม้เอ้า อย่าเตะซ้ำ มันสิขันฮอดบ่ล่ะน้องเตี้ยบัดนี้ โอ้ยบ่ใส่กระยาดอกมันหักได้
มันฉัน
บอกซ่าโพดน้องเตี้ยกระยาดอก
จะเหยียบมัน
หลังกุ๊บรถ
เอ้า มันกำลังว่า อันอันนั้นแดงๆนะตีนเจ้าน่ะเหยียบปักลงเลย
ขอบใจขอบใจ <laughs> ว่ามันนักหลายเนาะ <laughs> เหยียบปุ๊บหมดแล้วหาแนวอื่นเด้ต้นแผ่นนั้นมีบ่
เฮาก็ไล่กัน
นี่เด้ครับแผ่นเอาตั้งไว้ก่อนก็ได้ อันตุงน้ำเจ้าน้องเตี้ย
อย่างมัน บ้าไปแบบนี้ เหลือ
หาแผ่นอื่นมาคั่นไว้ก็ได้
ยังเหลือสองตับอันนี้
แผ่นโซล่าบ่
สองตับกับแผ่นหนึ่ง
อันนี้ว่าปูนเจ้าน่ะ
โดย
จบเดียวยังบ่หายเนาะ
โดย
กันว่า
บ่หายจักเทื่อ
มีโจรขึ้นเฮือนอยู่บ่นี่
เออก้อนดินบล็อกเอามาแล้ว
น้องเตี้ย
ก้อนดินบล็อก ยังบ่ได้มาซ้ำ
ป้านแหละ บ่ย้านบ่โจรขึ้นเฮือนน้อยนะ
2 4 6 8 10 12 14 16 18 19
19 19 ก้อน
20 21 22 23ยังเหลือ 23
นับไปเลย นับไปเลย
เลย
อย่า จำไว้แล้วก็จดไว้พร้อมมันเพื่อ
โดย
มามันหายเด้
คนขโมย
ย้านว่ามีคนมาลักเอา
อะ มันมีแต่22เด้ตัวน่ะฮัก
22 บ่หารบ่นับ
ฮักบ่นับ ไผอยากเอาไปก็เอาไปโลดตัวมันหัก เฮ็ดหยังบ่ได้
โดย มาแซน
ได้แต่ 22
มาแจ้งหยังมื้อนี้น้องเตี้ย
แจ้งเฮ็ดห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำ
โดยแล้วก็
เฮ็ดอยู่หม้องใดน่ะ
เฮ็ดห้องน้ำ
หม้องใด เฮ็ดใหญ่บ่ห้องน้ำ
เฮ็ดแต่นี่ไปหันเฮ็ดหันไปนั่น
เปิดประตูอยู่ทางนี้เนาะ
โดย
เปิดแงบเข้าไปแล้ว อาบน้ำจกจั่วแล้วก็เข้าเรือนเลยเนาะ
<laughs> และบ่แสนแล้วสิเอาลงมาคือเฮือนนี่แหละ แล้วสิเอาลงมาแนวนี้
เอาหางลิ้นลงพุ่น
เลย ถ้าเอามาพี่มัน
เอาได้ประตูได้ซะ
น้ำมันชีลงพุ่น
ประตูจะสิบ่ได้อ้อมมาพี่บ่ล่ะ จะ
อ้อมคือกัน
สิบ่ได้อ้อมมาพี่บ่ล่ะ
หึ
สิบ่อ้อมมาพี่บ่
ประตู หึ
บ่ได้อ้อมติเฮ็ดทางนี้เนาะ
เฮ็ดได้อยู่พี่ เลย
คักๆแล้วคักแล้วบัดนี้ แต่ว่ามีห้องน้ำแล้วก็ขึ้นเรือนก็สบายบัดนี้เนาะ
โดย
เพื่อแขกหยังมา คนมาร่วมงานในขึ้นเรือนใหม่
เตียงนำอันไม้แป้นมันบ่พอแล้วมันนี่ประตูเอา มาเอา แผ่นโซลาร์เซลล์ ประมาณ2อัน เอาไปแล้วก็ พอดี
โดย
นั่งไปนั่งมาแม่ตู้นอนลงเขาเดียว นอนอยู่ในเตียงนะฮักแกกเลย
เป็นจั่งใด
ฮักเป็นปองซ้ำประมาณนี้แหละ
ไม้โซล่าบ่ดีบ่จักบ่คือน้ำหนักหลาย บ่
น้ำหนักแม่ตู้เลยหลาย
<laughs>
นี่ฮักออกซ้ำนี่ โซลาร์เซลล์
โดย
นี่ฮักแต่
ฮักส่ำนี้บ่กว้างส่ำนี้บ่
นี่ฮักแต่ซ้ำนี่
มื้อนี้ก็ได้เสื้องามแท้มื้อนี้บ่ได้ใส่เสื้อตัวเก่าบ่มื้อนี้
เสื้อตัวเก่าแต่โดนแล้วซักไว้
ซักแล้ว
แล้วซักไว้แต่โดนแล้วบ่ได้นุ่ง
ไปคุยนำบ่าวไปไสน่ะ
หืม
ไสป้านี่ก่อนเครื่องเจ้าน่ะ
มานั่ง
นั่งๆๆนั่งเว้าลมกันนี่ เดี๋ยวอื่นมื้ออื่นบ่าวบ่มาเล่นนำเด้มื้ออื่นนี่ บ่คุยนำบ่าวนำบ่าวบ่เล่นนำได้มื้ออื่นนะ มื้อนี้อันมีเรียนบ่น้องเตี้ย
หืม
ไปเรียนมีเวียกบ้านมาอีกบ่มื้อนี้
มานี่
แม่น
มานี่บ่มี
บ่มี
เลย
อ้าวคือบ่มี
โอ้จะว่าหยังอันนั้นไป บ่าวได้น่ะ
ยุน
บ่าว
ยุน
ดำๆน้อยๆตัวมันอยู่หม่องเก่าน่ะ
เอ้าแม่นขาวๆแล้วบ่แม่นยุนล่ะวะขาวๆ
ขาวๆน่ะยุนแต่อยู่นี่น่ะบ่แม่น
เออว่าบ่ซะ
เลยบ่าวมันขึ้นสูง
จักแหล้วเห็นแต่ยุนเนาะเขียวขาวๆ
ดำๆหากะแม่น
เห็นบ่น้องเตี้ย
เลย
วันศุกร์คือบ่มีเวียกบ้านบ่แต่เก่านายครูคือให้เวียกบ้าน
บ่มีเรียน บ่มี มื้อนี้เรียนสี่กระดาน
สี่กระดาน
โดย เต็มกระดานเลย
เรียนหยังแหน่มื้อนี้วิชาหยังแหน่มื้อนี้
วิชาโลกอมตัว
แล้วก็วิชาหยังอีก
มีแต่วิชาโลกอมตัว
อย่างเดียวเลย
โดย
มันเป็นไปได้วิชาโลกอมตัว
โลกอมตัว
วิชารอบๆบ่
นี่ มันเป็นแบบนี้จือ นี่
อืม
แล้วก็ตัว
อ่านว่าจั่งใดน่ะ
หื
อ่านว่าจั่งใดน่ะ
วิชา
อ่านว่าวิชา ใช้โลกอมตัวให้เขียนได้บัดนี้
ตัวลอลิง
จักแล้วถามว่า <laughs> จักได้ว่าบ่ได้เรียน <laughs>
<laughs>
จั่งใด รอโอกอลูกบ่คือดอเด็ก
แต่ตัวนี้กอไก่
กอไก่
อโอสองโต
อ๋อ
โท ตอตา
อ่านว่าจั่งใดบัดนี้
วิชาโลกอม วิชาโลก อมตัว
อ๋อ ซั่นบ่ โอ้ยบ่จักสิเด้คนบ่เรียนนี่เนาะ กอไก่ตำกระต่ายเด้อว่าซะดีนี่
<laughs>
<laughs> อ้าวๆพี่น้องเนาะ โอ
เขาเขียนตัวน้อยนะน่ะ
้น้องเตี้ย เป็นไดใกล้สิได้เสังแล้วบ่
ตัวช่ำนี้เขาเขียน
น้องเตี้ย น้องเตี้ย
ตัวช่ำนี้เขาเขียนนะ
ยินบ่ว่าเว้านี่
อือ
ใกล้สิได้เสังแล้วบ่
ตายแล้ว
ใกล้แล้วเสังมื้อใด
เมื่อวันที่10ปลาย
10ปลาย
นี่เขาเขียนน้องมาเขียนตัวช่ำนี้ แบบนี้
อืม
แล้วก็แบบนี้
ตอนนี้อยู่ปใดน้องเตี้ยบ่
แบบนี้ ป.2
เสังขึ้นป.3บ่บัดนี้
เลย
อ๋อ
นี่
ตัวน้อยบ่นั่นน่ะ
โดย
โอ้
ตัวน้อยคักน้อยแน่ก็โว้ยแต่กูบ่เห็นเลย
ลายมืองามเนาะน้องเตี้ยนี่ โอ้คักๆๆเป็นได้ค่ำมืดแล้วเมื่อบ่บัด
เมื่อ
บ่เมื่อแล้วนอนอยู่เรือนเนาะเรือนนี่เป็นหยัง
บ่มันเข้าเฮือนบ่ได้พี่สิหลอก
เอ้ยอยู่ไสสิมีผี
มี
บ่มีดอก
หาย้านผี
ย้านอิหยังผี
มื้อน่ะเฮาพันว่าเฮานอนในเฮือนน่ะผีมาหลอกเฮาตีนจันตกหัวบันไดเลย
อ๋อพันอยู่ไส
ฝันอยู่ในเฮือนเฮาก็ได้
เพื่อนเพิ่นบ่
เลย
อ๋อ
เฮาฝันว่าผีมาหลอกเฮาตีนยันตกหัวคันไดเลย
อืมเฮ้ยแต่ย้านเด้อ
ล็อกประตูไว้บัดนี้
เฮ้ย
<laughs>
แต่ย้านเนาะ
เลย
พาป่าเมื่อป่ะ เมื่อเนาะค่ำแล้ว
เลย
เออ แจ้งแล้วว่าเสียในกล้องสมราคาอยู่ได้คุย
เออตัวขนาดว่าค่ำเลยเนาะ
แม่น
คักดีนี่
คำว่าตัวเก่านะอู้ดำปื้อฮะสบายดีว่าแซน
สบายดีเด้อ
โดย
เด้อเนาะ
บัดยื่งขึ้นทางผ้ามันสิมัว
ที่บอกว่าอยู่ถึงมันแจ้ง
อันของวัชรีค่ะ
หืม
โทรศัพท์ตัวเก่าค่ะ
แม่น
บัดอันเอาขึ้นทางผ้ามันสิมัว
อ๋อตัวนี้โทรศัพท์ใหม่แล้วนี่ โอ้เป้า แฮงคักบาดนี่ แฮงรอกว่าเก่า
มีขายย่องเลยเด้อ
เฮ้อ
เขาได้มีขายย่องไงเนาะ ย่องเตี้ยงามเลยจ้ะหาขายย่องนะเฮ้ย
ขอบใจเจ้า
ยิ้มอย่างเดียวหิวยังนี่ต้องแต่งอยู่
ขอบใจเด้อจ้ะ
โอ้ย
ลูกชิ้น
นี่มาป้าไว้น้ำหอยอย่าลืมมาอ๋อสิว่าหอยมาให้หอย
คือกันนะอย่างละโลมันบ่
รู้กันบ่
แม่นของข่อยก็โลนึง เห็นตรงข่อยตัวเป็นขอดนั่นน่ะ แม่น
มา
กินเป็นอยู่บ่เนาะ
ของเฮาตัวนี้นะ
ของเจ้าว่าเอาคือมาแทงของเจ้าเลยนะเบิ่ง
จำได้
เออ
อืม
ซื้อขนมอยู่บ่ไม่ได้กินหลายเด้อซื้ออยู่บ่ขนมนี่
อ่า
เบิดเงินเด้
<laughs>
บ่น่าก็ได้
ในทั้งอันหอยเลยติเมื่อแกงกินแมลงอันลวกบ่
ให้ประตู
จะได้หนึงเนาะ
ประตูกินหอยบ่ได้
เอ้า
กะหล่ำ
กะหล่ำ
เลย
น้องเตี้ยได้กิน
กินได้แต่เฮาแหละ
เราบ่กินเนาะเรากินกินได้แหละ
บ่ได้
เป็นหยัง
แล้วปวดหัวเข่า
โอ้ยแม่น
แม่ตู้ก็คือกัน
กินเจ้าผู้เดียวซั่นน่ะ
ฮะ
แสดงกินต้องเตี้ยกินผู้เดียวซะเนาะ
โอ้ยบ่อยากมาเพื่อรถนะ
แม่เซนหอยใหญ่อยู่ในทะเลหอยเนี่ย เขาบอกว่ามันมีทองนะ
คุณเด้อ คุณเต็มอยู่นะ ไปวันนี้
ไป
แม่เซน หอยใหญ่แบบในทะเลอะเขาบอกว่ามีทอง
มีทองบ่
โดย มันเป็นมิตร
บ่เป็นมิตรไข่มุกนะมา
โดย เป็นมิตรเป็นนั่นแหละ
ขอบใจ
ไปสิไปแวะเฮือนลุงน้อยก่อนพี่น้อง
ป่ะป่ะโดย
โดยโดยพอดีว่า
สบายดี
แต่กี่ว่าแชนนั้นพาเขามา
โดย
มาสองคนหั่นน่ะผู้9 โมง
โดยไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีไป
ไปพี่น้องเนาะสบายดีโดย
โดย
พอดีว่าไปหาทางลุงน้อยต่อ
โดยสบายดี
โดยไปน้องเตี้ยไป มาพี่ไม้ฮะมาให้บ้าก่อน
ไม่บาแสน
มาให้พี่ก่อนเราจะปิดคลิปก่อน เอาพี่น้องเนาะ
เอาไปแล้วไปคนเดียวก่อน
ตอนนี้ก็ค่ำมืดตื่นตาแล้วเนาะ ก็สิได้ไป หาฟังลุงน้อยก่อนพี่น้องเนาะมาไปอัปเดตทางลุงน้อยก่อนเด้อเนาะ พอดีว่าเข้ามาเส้นทางนี้พอดีเนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิได้แวะเวียน เล่นน้ำลุงน้อยแน่เนาะ หรือว่าอัปเดตไปแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ คำเว้าคำจาใดบ่ม่วนนวลหูเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยลิ้นพันกันเนาะพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ไปหาทางลุงน้อยก็เนาะเอากราบคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ยแม่งหยังเนาะห้องอีอีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โหทางเฮือนซานเพิ่นกำลังมืดแดนเนาะ เอาสบายดีพี่น้องเอ้ยบ่หลายอย่าห่างเนาะ